สวัสดีครับ พบกับผม batsmith นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Summoner War Sky Arena กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ทีมฟาร์มโกเลมนะครับ หรือป้อมยักษ์นะครับ
ว้าว
ก็คือทีมนี้นะครับ ซึ่งใน stream ผมเนี่ยมีเพื่อนๆในช่องแชทนะครับ ถามมากันเยอะมากนะครับว่าผมไม่มีฟีนิกซ์ครับ ผมใช้ทีมไหนดีนะครับ ก็ขออนุญาตพูดคร่าวๆเบื้องต้นก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับทีม ไอ ดี ผู้เล่นใหม่นะครับ ที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ยังมีตัวไม่เยอะ หรือว่ายังไม่มีบางตัวในทีมนี้นะครับ ก็ให้ใช้ทีมมาตรฐานไปก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถกดดูได้จากข้อมูล monster นะครับ ด้านบนมุมขวานะครับ กดไปได้เลยนะ ก็จะมีทีมอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถ้าเราพอใจทีมไหนเนี่ย เราก็สามารถคัดลอกตรงนี้ได้นะครับ กดไปได้เลยเนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับใช้ทีมนี้ผมว่าน่าจะโอเคสุดแล้วนะครับ เวลาเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งนาทีครึ่งถึง สอง นาทีนะครับ โดยประมาณขึ้นอยู่กับว่าเราทำ rune มาถูกต้องหรือเปล่า และ rune เราดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ใช้ทีมนี้นะครับ ในตัว Cowgirl นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ควรจะใช้เป็น rune อี เอ็กซ์ นะครับ หรือว่า rune ดูเดือดเซตนี้นะครับ สำหรับบ้านทั่วๆไปเนี่ย บางคนเขาจะใช้ Cowgirl สองตัวนะ ก็คือเป็น Cowgirl ที่ใส่เป็น rune ไฟเนาะ เราสามารถเอาตัวนั้นมาแทนได้ในดันนี้นะครับ เพราะว่าบอสดันนี้หรือว่าโกเลมน้ำแข็งดันนี้นะครับ ถ้าหากว่ายิ่งได้รับการโจมตีเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย พอจำนวนครั้งที่โกเลมมันโดนเนี่ย ผมจำไม่ได้นะว่าเท่าไหร่อ่ะ มันจะสวนกลับมาหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งถ้าเราติด อี เอ็กซ์ เนี่ย มันค่อนข้างจะ เป็นผลเสียกับทีมเรานะครับ เพราะว่าโกเลมน้ำแข็งเนี่ยก็จะสวนเรามาทำให้มอนในทีมเราเนี่ยมีโอกาสตายได้สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย rune อี เอ็กซ์ ตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะ ส่วนมากเขาก็จะใส่เป็น rune ไฟนะครับ เพราะว่า คนทั่วไปจะมี Cowgirl สองตัวอยู่แล้วนะ เป็น Cowgirl ที่เอาไว้ลงมังกรไฟนะครับ กับ Cowgirl ที่เอาไว้ลงสามหัวนะครับ โอเคครับผมเรากลับมาดูกันที่ทีมที่ผมจะรีวิวนะวันนี้นะครับ ก็ตัวแรกนะครับเป็น อี ฟิตลมนะครับ stat ก็ประมาณนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ใช้ rune เป็น rune โทสะนะครับ คู่กับเนเมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคู่เนเมตรงนี้เราสามารถใส่เป็น rune ไฟก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นเนเมแบบ ของคุณเบนซ์ก็ได้นะครับ เออผมลืมไปว่า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี คุณเบนซ์นะครับ ขอขอบคุณคุณเบนซ์ด้วยเลยแล้วกันครับ stat คร่าวๆก็ Attack อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ crit rate อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งคนทั่วไปอย่างน้อยควรจะทำ แปดสิบห้า ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าดันเนี่ยเป็นดันธาตุน้ำเนาะ แล้วก็ธาตุลมเนี่ยชนะทางธาตุนะครับ ควรทำ แปดสิบห้า นะ crit dam ก็ทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ ส่วนต้านกับแม่นนี่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เท่าไหร่ก็ได้เนาะ แล้วก็ speed นะครับ ควรอยู่ประมาณ หกสิบ นะ ผมว่ากำลังสวยนะครับ ดูรายละเอียด rune ของ E Fit ลงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ช่องสองนะครับ เป็น Attack นะครับ ช่องสี่นะครับ เป็น crit dam นะครับ แล้วก็ช่องหกนะครับ เป็น Attack นะครับ ซึ่งถ้าใครทำความเร็วได้ไม่ถึงเท่านี้นะครับ ช่องสองเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น speed ก็ได้นะครับ ก็จะลด Attack ลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นฮาร์ปี้ธาตุลมนะครับ ฮาร์ปี้ใช้เป็น rune ไฟนะครับ ทั้งหมด สาม คู่นะครับ หรือว่า หก เม็ดด้วยเลยแล้วกันนะครับ
Wow.
ฮาร์ปี้นะครับ จะเป็นตำแหน่งตัวทำก่อแตกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องออกตัวแรกของทีมนะครับ ฮาร์ปี้ของคุณเบนซ์ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ ออกก่อนตัวแรกแน่นอนนะครับ แม่นยำเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ต้านทานอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ตรงนี้มีก็ดีแต่ไม่มีก็ได้นะครับ มาดู flag ทั้งสองข้างกันนิดนึงนะครับ เป็น flag แม่นยำท่าสองท่าสามนะครับ เอามาช่วยเพิ่มโอกาสในการทำก่อแตกด้วยเนาะ rune ช่องสองเป็น speed นะครับ ช่องสี่เป็นเลือดนะครับ แล้วช่องหกเป็นต้านนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีใส่ช่องนี้เป็นเลือดก็ได้นะครับ ตัวต่อไปก็ผมคนเถื่อนธาตุลมนะครับ หรือว่าหลายๆคนเรียกว่าขวานลมไหม ผมเคยได้ยินคำว่าขวานลมแล้วผมก็งงไงว่าตัวไหนนะครับ สำหรับขวานลมหรือว่าคนเถื่อนลมนะครับ ใช้เป็น rune โทสะก็ได้นะครับ หรือว่า rune พิฆาตก็ได้นะครับ stat ก็เน้น Attack นะครับ cri rate cri dam เนาะ ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ขวานลมเนี่ยต้องออกเป็นตัวที่สองนะครับ ก็คือฮาร์ปี้ลมนะครับ ออกตัวแรก แล้วก็ขวานลมนะครับ ออกเป็นตัวที่สอง เพราะว่าขวานลมเนี่ยเมื่อใช้ท่าสามนะครับ จะเพิ่ม buff ดาบให้กับเพื่อนๆในทีมนะครับ stat คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ Attack หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ cri rate เก้าสิบ นะครับ ซึ่ง cri rate ไม่ต้องถึง เก้าสิบ ก็ได้นะครับ แปดสิบห้า ก็ได้นะครับ แล้วก็ cri dam หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะ ดูรายละเอียด rune กันสักนิดหนึ่งนะครับ rune ช่องสองนะครับ ใส่เป็น speed นะครับ ช่องสี่นะครับ ใส่เป็น cri dam นะครับ และช่องหกใส่เป็น Attack Percent นะครับ ตัวต่อไปครับผมเป็นกิฟฟอนแสงนะครับ stat ก็ประมาณนี้ครับ Attack อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ Def อยู่ที่ สี่ร้อย เนาะ แล้วก็ speed เนี่ยไม่ต้องเร็วมากนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เน้น cri rate หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าใครทำไม่ได้ก็สัก เก้าสิบ ก็น่าจะโอเคนะครับ ควรจะอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย นี่ถือว่าดีมากเลยนะครับ
Wow.
รายละเอียด rune นะครับ ช่องสองเป็น Attack นะครับ ช่องสี่นะครับเป็น cri dam นะครับ แล้วก็ช่องหกนะครับเป็น Attack Percent นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับโฮมูลธาตุลมนะครับ โอ้ยอันนี้ผมเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันนะครับว่าโฮมูลธาตุลมของคุณเบนซ์นะครับ ก็ไม่ได้อัพ skill นะตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้อัพ skill เนี่ยใช้ได้นะครับโฮมูลธาตุลมนะครับ แต่ว่าถ้าจะสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ย rune เขาค่อนข้างจะตึงพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ ก็ใช้เป็น rune โทสะนะครับ มาพร้อมกับ rune ไฟนะครับ คู่หนึ่งเนาะ stat คร่าวๆนะครับ Attack เกือบจะ สองพัน เลยนะครับ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ Def ก็เกือบจะ ห้าร้อย นะ ความเร็วไม่เร็วมากสักเท่าไหร่นะครับ ออกเป็นตัวสุดท้ายแต่ความเร็วประมาณนี้ถือว่าโอเคนะ สี่สิบ บวกลบนิดหน่อยนะครับ cri rate เก้าสิบเก้า นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นธาตุลมเนาะชนะธาตุน้ำอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น cri rate ตรงนี้ทำแปดสิบห้า ก็ได้นะ ที่ dam สองร้อยห้าสิบ ครับ ถือว่าสูงพอสมควรอยู่เหมือนกันครับ ดูที่ rune เม็ดที่สองนะครับ rune ช่องสองใส่เป็น Attack ครับ ช่องสี่ใส่เป็น crit dam ครับ และช่องหกใส่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ครับ ทีมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ลำดับการออก skill ก็คือเน้นนะครับให้ฮาปี้ลมนะครับออกก่อนตัวแรกนะครับ เพื่อที่จะทำเกราะแตกนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับเป็นคนเถื่อนนะครับ เพื่อที่จะ buff ดาบให้กับเพื่อนๆในทีม และตัว damage นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าซีเรียสหรือเปล่า แต่จากที่ผมกดดูมาเนี่ย ไม่ค่อยซีเรียสนะครับ ตัวไหนออกก่อนออกหลังก็ได้ได้หมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันสัก สามสิบ รอบนะครับ ว่าจะทำเวลาได้ดีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปเนี่ย ผมลองลงดูแล้วนะครับ ก็จะมีเวลา สามสิบ วิ สี่สิบ วิด้วยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตลง สามสิบ รอบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาสรุปนะครับว่าเวลาเป็นยังไงบ้างนะครับ กับทีมทีมนี้นะ เดี๋ยวให้ดูรอบแรกสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับฮาปี้ออกคนแรกนะครับ แล้วคนเถื่อนลมนะครับ buff ดาบเนาะ แล้วก็ตัว damage ทำ damage ครับ อ่าสามตัวนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าตัวไหนออกก่อนออกหลังได้หมดเลยนะ คนเถื่อนลมเมื่อกี้ buff ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็โอกาส buff ก็จะค่อนข้างจะน้อยนะครับ อ่า อันนี้คือ buff อีกเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือแรงเลยนะ เน้นแรงเลยครับ แป๊บเดียวถึงบอสเลยครับ แล้วก็คนเถื่อนได้ buff หรือเปล่าเอ่ย เกตมาแล้วเกตมาไม่ทันโดนทุบซะก่อน buff แล้วครับผม อ่า เพิ่งจะมา buff ตอนนี้ แต่ว่าน่าจะจบแล้วครับตรงนี้นะ ดูครับผมค่อนข้างจะเร็วนะ เร็วมากเลยนะครับ เวลาอยู่ที่ สี่สิบ วินาทีนะครับ ซึ่งเมื่อกี้อย่างที่บอกครับว่าผมลองก่อนขึ้น stream เนี่ย เวลาอยู่ประมาณนี้ครับ สามสิบ กว่าวิถึง สี่สิบ กว่าวิต้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะครับว่าครบ สามสิบ รอบเนี่ย เวลาจะเป็นยังไงนะครับ
A few moments later.
โอเคครับผม ถึงรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสรุปเวลารวมกันนะครับว่าเวลาดีหรือเปล่านะครับ รอบสุดท้ายที่ สี่สิบสาม วินาทีนะครับ อ่า เวลาสรุปรวมก็ประมาณนี้นะครับ สามสิบ รอบนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบสาม นาทีกว่าๆนะครับ เวลาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบหก วินาทีนะครับ แล้วก็เวลาที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ว่าเวลาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ วินาทีบวกลบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ล่มเลยนะครับ แม้แต่ครั้งเดียวเนาะ เวลาคร่าวๆสามารถกดดูได้จากตรงนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ณตอนนี้เนี่ยคุณเบนซ์อยู่ในกิลที่เลเวลยี่สิบแปดนะครับยังขาด damage อีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะแต่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าหากว่าได้ damage คืนมา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เวลาจะดีกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ณตรงนี้ผมคิดว่า เวลา สี่สิบหก วินาทีโดยเฉลี่ยนะครับผมคิดว่าโอเคแล้วนะสำหรับคนที่ไม่มี Phoenix ลมนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเลยแล้วกันนะครับใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือว่ามีทีมฟาร์มเพิ่มเติมแนะนำได้ด้านล่างเลยนะครับเจอกันใหม่ใน stream นะครับผม stream ทุกวันสองทุ่มนะครับฝากไปด้วยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ